แรงงานลาวช็อก รัฐบาลลาวส่งกระทรวงกลาโหมเยือนกัมพูชา หวั่นแรงงานลาวในไทยจะซวยเอาเด้อ ข่าวนี้ถูกรายงานโดยหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา ว่าคณะผู้แทนกระทรวงกลาโหมนำโดยนายพเนตรวงชัย อิมสาคำหัวหน้าฝ่ายการต่างประเทศ พาคณะผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เข้าเยี่ยมชมและทำงานในราชอาณาจักรกัมพูชา ในการเยี่ยมชมและทำงานครั้งนี้ได้ประชุมทวีภาคีกับกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา นำโดยนายพลโทพัฒน์วิบุญโสเฟีย รองอธิบดีกรมนโยบายและกิจการต่างประเทศของกัมพูชา นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศยังได้เยี่ยมนายพลโทเขียวเสนปลัดกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งนายวงชัยอินสาคำได้นำสื่อมวลชนจากที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมสปป.ลาว รายงานผลการประชุมทวีภาคีระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ นอกจากนี้คณะยังได้เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของกัมพูชาด้วย การเยี่ยมเยียนและทำงานอย่างเป็นทางการณราชอาณาจักรกัมพูชาของคณะผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศของกระทรวงลาวในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือที่ยาวนานระหว่างกระทรวงกลาโหมลาวกัมพูชา อย่างไรก็ตามมีแรงงานลาวบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้โดยคอมเมนต์ถามว่ามันใช่เวลาไหมที่จะไปเยือนกัมพูชาในช่วงที่กัมพูชากำลังมีปัญหากับไทย เพราะมันอาจทำให้ไทยเข้าใจผิดหรือเลือกอยู่ฝ่ายเดียวกับกัมพูชา แล้วจะก่อให้เกิดปัญหากับแรงงานลาวที่มาทำงานในไทย เนื่องจากณเวลานี้แรงงานลาวในไทยก็มีงานทำมากขึ้น ทดแทนแรงงานเขมรที่โดนไล่ออกหรือหนีกลับประเทศกัมพูชาไป ซึ่งการที่รัฐบาลลาวแสดงออกในเชิงสนับสนุนกัมพูชา อาจทำให้แรงงานลาวถูกแอนตี้ แล้วนายจ้างก็หันไปใช้แรงงานจากประเทศอื่นแทน เช่น พม่า เนปาล หรือศรีลังกาเป็นต้น หนุ่มลาวอีกคนคอมเมนต์บอกว่า รัฐบาลลาวก็มีปัญหาเรื่องชายแดนกับกัมพูชาเช่นเดียวกัน และควรเร่งปักปันเขตแดนบริเวณอัตตปือ จำปาสักอย่างเร่งด่วน เพราะเริ่มมีเขมรเข้ามาสร้างบ้านทำไร่ทำนาในที่ดินแถวนั้นแล้ว และอาจทำให้ลาวเสียดินแดนเพิ่มเติมได้ แต่ชาวลาวบางคนก็บอกว่าดีแล้วที่ไปจับมือกับกัมพูชา พร้อมคอมเมนต์ขุดเรื่องโบราณนานมาว่าไทยเคยจัดการกับเจ้าอนุวงศ์แล้วเผาเวียงจันทร์ยึดเอาพระแก้วมรกตไป จึงควรหยุดร่วมงานกับไทยจะดีที่สุด เราจึงมาวิเคราะห์เพิ่มกันหน่อยละกันครับว่าลาวร่วมมือกับไทยได้ประโยชน์อะไรบ้าง ท่ามกลางความกังวลของแรงงานลาวในไทยเกี่ยวกับการเยือนกัมพูชาของกระทรวงกลาโหมลาว ซึ่งอาจตีความได้ว่าเป็นการเลือกข้างในความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าความสัมพันธ์กับประเทศไทยมีคุณประโยชน์อย่างไรต่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยลาว และทำไมลาวจึงควรพิจารณาผลประโยชน์ระยะยาวที่ได้รับจากไทยอย่างรอบคอบ รายได้ของแรงงานและการส่งเงินกลับประเทศ หนึ่งในผลประโยชน์ที่ชัดเจนและจับต้องได้มากที่สุด คือรายได้มหาศาลจากแรงงานลาวในไทย ปัจจุบันมีแรงงานลาวจำนวนมากเข้ามาทำงานในภาคส่วนต่างๆของไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต ภาคบริการ หรือภาคเกษตรกรรม ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง รายได้เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานแต่ละคน แต่ยังรวมถึงครอบครัวที่อยู่ในลาวด้วย แรงงานเหล่านี้มักจะส่งเงินกลับประเทศ ซึ่งถือเป็นแหล่งเงินตราต่างประเทศที่สำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจของลาว การที่ไทยเปิดรับแรงงานจากลาว ถือเป็นการช่วยลดปัญหาการว่างงานในลาว และยังเป็นช่องทางในการเสริมสร้างรายได้ประชาชาติอีกด้วย หากความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อการจ้างงานแรงงานลาวในไทย ผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อลาวจะรุนแรงและเป็นวงกว้างอย่างแน่นอน การลงทุนและโครงสร้างพื้นฐาน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนรายใหญ่ในลาว โดยเฉพาะในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่น โครงการเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ ซึ่งไทยเข้าไปลงทุนหรือร่วมลงทุนจำนวนมาก การลงทุนเหล่านี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งเม็ดเงินลงทุน แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยี องค์ความรู้ และการสร้างงานในลาว โครงการเขื่อนต่างๆที่สร้างขึ้นด้วยการลงทุนจากไทย มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนลาวให้เป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจของลาวเอง การซื้อขายไฟฟ้าและพลังงาน ต่อเนื่องจากการลงทุนในเขื่อน ผลประโยชน์สำคัญอีกประการ คือรายได้จากการที่ไทยรับซื้อไฟฟ้าจากลาว ประเทศไทยเป็นตลาดหลักในการรับซื้อไฟฟ้าจากลาว ซึ่งเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับลาว การส่งออกไฟฟ้าไปยังไทย ช่วยให้ลาวสามารถสร้างรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มหาศาล และนำเงินที่ได้ไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆได้ การพึ่งพิงตลาดไทยในการรับซื้อไฟฟ้าจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อเศรษฐกิจลาวอย่างยิ่ง การเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและสังคม นอกจากนี้นอกเหนือจากประเด็นที่กล่าวมา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาวยังมีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและสังคมในมิติอื่นๆอีกมาก ทั้งการค้าชายแดน การลงทุนข้ามพรมแดน การท่องเที่ยวและความร่วมมือทางวัฒนธรรมและสาธารณสุข การเดินทางไปมาหาสู่กันของประชาชนทั้งสองประเทศเป็นไปอย่างสะดวก ซึ่งส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการที่รัฐบาลลาวจะดำเนินนโยบายใดก็ตาม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาถึงผลประโยชน์ระยะยาวที่ลาวได้รับจากประเทศไทยอย่างรอบด้าน การตัดสินใจที่อาจถูกตีความว่าเป็นการเลือกข้างในความขัดแย้งภูมิภาค อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของแรงงานลาวนับแสนคน รวมถึงรายได้มหาศาลที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศ การรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทุกประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศที่มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งอย่างประเทศไทย จึงเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดสำหรับลาวในการพัฒนาและสร้างความมั่นคงของประเทศในระยะยาว ซึ่งทั้งหมดนี้เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปว่ารัฐบาลลาวจะตอบสนองอย่างไรกับข้อกังวลของแรงงานลาวที่เห็นไปจับมือกับกัมพูชา กดติดตามช่องเราไว้เราจะตามติดมานำเสนอไม่พลาดแม้แต่ข่าวเดียว